นี่ตรงนี้มีปอเปียะ ซุปนี่อร่อย
ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ก็นานแล้วที่ไม่ได้มานั่งคุยแบบนี้นะคะ วันนี้มีเวลามานั่งคุยค่ะ ตอนนี้แหม่มอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เรื่องมันยาวมากๆเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดีนะทุกคน คือแหม่มถ่ายเอาไว้ทีละนิดทีละน้อย แล้วค่อยๆ ตัดต่อให้ได้หนึ่งคลิป แล้วก็มาลงใน YouTube ให้เพื่อนๆพี่ๆดูบรรยากาศตอนที่แหม่มกลับบ้านเกิดนะคะ แหม่มก็จะลงเยอะหน่อยนะที่บ้านคืออยากเก็บไว้ดูเองด้วย แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆดูด้วยว่าเออเมียฝรั่งเขากลับบ้านเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ยังไงกินยังไงพี่น้องของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะทำไมคอยชะเง้อดูนะคะ ตอนนี้แหม่มนั่งอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ลุงก็อยู่ด้านนอกนะคะ อยู่ที่สระว่ายน้ำนะ อ่าทำไมไม่ไปอยู่สระว่ายน้ำกับลุงด้วย เรื่องมันยาวค่ะทุกคนเรื่องมันยาวแหม่มก็ลงคลิปสั้นๆของวันนี้ให้ดูที่
วันนี้ดื้ออีกแล้วจ้าดื้อสุดๆไปเลย
เพจ Facebook นะคะก็
ดื้อยังไง อ่าเราไปทานอาหารเช้าที่ตรงนี้นะเราก็เดินมาเดินมาเราบอกว่านี่ห้องของเรานะจ๊ะลุงจ๋าลุงนั่งตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปถ่ายรูปสระว่ายน้ำอีกแป๊บเดียวโอเคได้ได้ที่รักเธอไปเลยฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรพอฉันเดินไปที่สระว่ายน้ำนะคะถ่ายรูปโน่นนี่นั่นหันกลับมาอีกทีหายจ้าหายไปไหนโน่นหายไปนั่งอยู่ห้องข้างๆโน่นบอกลุงไปนั่งตรงนั้นทำไมมันไม่ใช่ห้องของเราเอ้าเธอบอกให้ฉันนั่งตรงนี้เอาตรงนี้ที่ไหนฉันก็จูงมือเธอไม่นั่งตรงนี้อะเสร็จแล้วโอเครู้แล้วว่ามันไม่ work แกจำไม่ได้ก็เลยเดินไปเก็บดอกไม้นี่ เอามาตั้งไว้บนโต๊ะแล้วก็ไปเอาผ้าเช็ดตัวที่สระว่ายน้ำมาวางไว้ที่เก้าอี้ให้แกจำได้ว่าอ๋อห้องเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นด้านหลังเป็นระเบียงนะคะตรงโน้นก็เป็นสระว่ายน้ำเด้อสุดๆแล้วก็งอนเจอแล้วก็บอกว่าเธอไม่ต้องมาบอกฉันมาสอนฉันฉันไม่ใช่เด็กนะฉันทำเองได้ฉันรู้เรื่องทุกอย่างเธอไม่ต้องมาบอกเลยแล้วก็สะบัดตูดเดินตุ๊ป่องตุ๊ป่องตุ๊ป่องไปไปไหนคะโน่นค่ะโน่นโน่นตรงนี้เป็นทางเดินออกไปถนนนะจ๊ะแล้วถนนตรงเนี้ยมันแคบไม่มีฟุตบาทไม่มีทางม้าลายแต่น่ารักมากคือมีพี่ยามที่น่ารักยืนอยู่หน้าโรงแรมนะคะเขาก็คอยดูแขกของโรงแรมแกก็อ่าพอทีนี้เดินตามไปนะคะอาลุงจะนั่งตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้นะสะบัดตูดนี้แล้วก็ด่าต่อหน้าประชาชีที่สระว่ายน้ำทำให้จันสุดานี่อายมากโมโหเดินสะบัดตูดกลับห้องค่ะแล้วก็ปล่อยแกไปเลยหนึ่งวันแล้วก็ไปหาพี่ยามบอกว่าพี่เนี่ยพี่ฝากดูแขกคนนี้หน่อยนะ แล้วถ้าเกิดแกจะข้ามถนนเนี่ยพาแกข้ามด้วยนะเออกลับไปกลับมาแล้วก็วิ่งลงไปชายหาดอีกนะคะไปบอกพี่ lifeguard ว่าพี่ช่วยหน่อยนะคนเนี้ยเขาสมองเสื่อมเขาหลงเขาลืมเขาดื้อเขาตามองไม่เห็นเห็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เดิน ไปโน่นนี่นั่นเนี่ยคิดว่าตัวเองยังทำได้อยู่โน่นนี่นั่นก็บอกเข้าไปพนักงานโรงแรมก็บอกเข้าไปทุกคนแล้วก็ให้เงินคนละร้อยคนละร้อยคนละร้อยกี่ร้อยก็ช่างเขาของเงินของลุง <laughs> จากนั้นพี่ๆเขาก็น่ารักเออดีใจใจดีก็ดูให้นะคะก็แอบไปดูห่างๆแล้วก็เดินตามไปเอาหายไปไหนแล้วโรงแรมนี่ใหญ่มากใหญ่จริงๆนี่เราอยู่ส่วนหน้าส่วนข้างหลังนี่ใหญ่กว่านี้อีกหนึ่งเท่าสองเท่านะ เป็นรีสอร์ทที่ที่สวยที่ร่มรื่นน่าอยู่โอเคเราไปไหนแล้วล่ะลงไปไหนแล้วเดินออกไปนะเดินออกไปเสร็จโอ้ยนู่นไปถนนแล้วเดินเก้ๆกังๆอยู่ที่ถนนอันนี้ไม่อยากออกไปเดี๋ยวแกจะเห็นว่าอยู่ห้องไหนคืออยากดูว่าแกจะกลับห้องถูกไหมนะ จากนั้นนะแกก็ เออคุยตรงนี้เลยเนาะจากนั้นแกก็เดินไปที่ถนนนะคะแล้วก็เออก็แอบดูนะเออป้าก็แอบดูว่าเอ้ยลุงเดินไปถูกหรือเปล่าแล้วทีนี้เห็นพี่ยามช่วยข้ามถนนเอาข้าม แล้วทางลงไปชายหาดเนี่ยก็ไม่ไม่ได้สะดวกสบายนะมันชันแล้วก็มีบันไดลงไปแล้วหาดวันนี้นะคลื่นแรงมากก็ปักธงแดงหมดเลยไม่ให้ลง แล้วก็แอบวิ่งข้ามไปนะคะแล้วก็แอบหลังต้นไม้แล้วก็ไปดูแกว่าเออแกจะเอายังไงแกจะลงแกจะขึ้นแล้วดูเหมือนแกจะลงทะเลอุ้ยตายถ้าลงทะเลวันนี้ตายแน่ๆตายจริงๆตายเหลือแต่ชื่อถ้าเกิดพี่ lifeguard ไม่เห็นเพราะว่าคลื่นแรงมากมันจะกระชากลงไปแล้วหาดในทอนเนี่ย หาดเนี่ยจะลึกข้างล่างน้ำจะเชี่ยวถ้าเกิดลงไปโดนน้ำนั้นดูดไปเลยค่ะยิ่งกว่าสึนามิละมั้งโอเคนี่ก็พูดเวอร์ไปแต่เขาบอกอย่างนั้นจริงๆจากนั้นก็เดินไปบอกพี่ lifeguard เนี่ยโน่นนี่นั่นนี่นั่นอ่าเขาก็เข้าใจก็บอกไม่ต้องเป็นห่วงพี่เดี๋ยวดูให้มันเป็นหน้าที่ของผมอ่าโอเคดูแล้วเราก็แอบดูอยู่ข้างหลังต้นไม้นะแกก็เดินไปเดินมาแล้วลงไปที่น้ำเอาตายแล้วจันสุดาลงลงไปแน่ๆเลยงานนี้จบแล้วงานนี้แต่แกเอาเท้าแตะๆแล้วก็เอาขึ้นเอาเท้าแตะๆเอาขึ้นอ้าวจันสุดาสบายใจไปนิดนึงลุงกลัวตายเหมือนกันโว้ยลุงกลัวตายเหมือนกันนี่คลื่นขึ้นมาข้างบนแล้วก็เดินมองซ้ายมองขวาฉันจะไปทางไหนดีแล้วก็เดินไปอีกทางหนึ่งแกไปเจอเปลเปลอยู่ที่ริมหาดนะคะแล้วก็นั่งที่เปลนั้นสักพักใหญ่ๆเลยแกว่งไปแกว่งมาอ่ะเห็นละรู้สึกว่าแกเจอที่ของแกละแล้วก็ฝาก lifeguard คนนั้นให้ดูให้แล้วก็เดินกลับมาคอยดูดูว่าแกจะไปทางไหนแล้วแกก็เดิน กลับมาหาทางที่จะกลับโรงแรม อ่าจันสุดาก็วิ่งมาหาพี่ยามว่าพี่ยามช่วยหน่อยนะเออให้ไปอีกหนึ่งร้อยนะจ๊ะเออพี่ยามก็ยินดีค่ะไปนั่งเฝ้าเลยว่าแกจะเดินไปทางไหนทางไหนจากนั้นจันสุดาก็กลับมาที่ห้องแล้วก็มานั่งดูว่าแกจะเดินผ่านทางนี้ไหมแล้วก็ชะเง้อดูว่าแกจะเข้ามาหรือยังอ่ะเห็นละแกเข้ามาแล้วก็เดินชะเง้อหาว่าห้องฉันอยู่ตรงไหนเออจำไม่ได้แต่ไปที่สระว่ายน้ำและนี่ก็คือที่มา ที่ จะเล่าให้ฟังวันนี้ว่าดื้อขนาดไหนนู่นชะเง้อใหญ่เลยไม่รู้อยู่ตรงไหนปล่อยแกวันนี้จะปล่อยแกสักหนึ่งวันให้หลงให้เหนื่อยเลยเออมาดูกันอย่าว่าจันสุดาอย่าว่าจันสุดาใจดำนะไม่ได้ใจดำแต่วันนี้ต้องปล่อยกันแล้วล่ะ อีกสองวันเราก็จะกลับเยอรมันละรู้สึก สุดๆละพอละแค่นี้ละเนาะโอเคมาเล่าให้ฟังไม่ได้มานินทานะเล่าให้ฟังเฉยๆใครไม่อยากฟังก็ผ่านไปถ้าใครอยากฟังก็ อย่าโกรธนะที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้ โต้ตอบอะไรใดๆนะก็อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆคืออย่างน้อยคนที่บ้านก็รอดูข่าวเราอยู่แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ชอบเรารักเราเป็นห่วงเราก็ดูข่าวเราอยู่ส่วนคนที่ไม่สนใจไม่ชอบก็ขอโทษด้วยถ้า รำคาญหรืออะไรนะคะผ่านๆไปนะคะไม่ต้องอะไรมากมายโอเควันนี้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องของลุงขี้ดื้อ
ตั้งแต่มาเมืองไทยเนี่ยยังหาเวลาให้กับตัวเองไม่ได้เลยจริงๆจะไปไหนก็ไม่ได้ก็คือ เนี่ยอย่างเช่นแหม่มบอกว่าเออจะไปทำเล็บนะ แกก็จะแบบรู้สึกกระวนกระวายสับสนไปนานไหมไปที่ไหนยังไงแล้วฉันอยู่ยังไงจะกลับกี่โมงคือกลัวที่จะอยู่คนเดียวก็สงสารอีกก็ก็ไม่ได้ไป แต่สุดท้ายท้ายสุดก็ได้ไปทำเล็บนะคะ <laughs> นิดนึงพอดีตอนที่ไปพัทยาเนี่ยน้องสาวไปด้วยเราก็ช่วยๆกันได้เรื่องมันยาวมากแหม่มจะพยายามเล่าคร่าวๆให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะแล้วคลิปนี้ก็อยากจะมาทักทายพูดคุยตัวเป็นๆกันสักครั้งหนึ่งเพราะแหม่มก็ลงคลิปแบบบรรยากาศที่บ้านบรรยากาศที่ไปเที่ยวที่ภูเก็ตหรือบรรยากาศที่อ่าวนางให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆตามชีวิตจริงที่ไปมานะคะทุกคนแหม่มบินมาจากเยอรมันมาลงที่ภูเก็ตก็พักที่ป่าตองนะคะพักที่ป่าตองเนี่ยห้าคืนหรือหกคืนจำไม่ได้แล้วประมาณนั้นจากป่าตองก็น้องชายขับรถจากจังหวัดตรังนะคะไปรับเราที่ป่าตองตั้งใจจะ ขับรถจากป่าตองเนี่ยยาวไปถึงบ้านที่ตรังเลยแต่ทีนี้สงสารน้องน้องออกมาจากบ้านตั้งแต่ตีสาม ตอนแรกกะว่าให้เขามานอนพักบ้านอาแต่ทีนี้อาไม่อยู่ก็เลยอ้าว เขาบอกไม่เป็นไรเขามารับแล้วกลับบ้านได้เลยไม่มีปัญหาเขามากับ ภรรยาของเขานะคะกับเมียของเขา ภรรยา พูดพูด เรียกว่าอะไรเดี๋ยวคุณจะว่าดัดจริตเนาะมากับเมียของเขานะคะน้องคนนี้นะคะคือน้องบอยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นลูกของอาชมนะคะที่เปิดร้านขายของชำ แต่แหม่มเรียกว่าน้องเนี่ยก็คือเหมือนน้องจริงๆของแหม่มเลยเพราะว่าเราเติบโตมาจากบ้านหลังเดียวกันหม้อข้าวหม้อเดียวกันและคนที่เลี้ยงดูเรามาเนี่ยก็คนเดียวกันเราเติบโตมาจากบ้านปู่บ้านย่านะคะคือครอบครัวของแหม่มเนี่ยพ่อแม่แยกทางกันแหม่มก็จะไปอยู่กับปู่กับย่าเป็นส่วนมากแล้วก็อยู่กับอาอาก็เลยสนิทกับอามากมากเหมือนกับสนิทกับกับพี่แท้ๆกับพ่อกับแม่เลยนะคะเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันนะเหมือนกับเติบโตมากับเขาส่วนน้องชายคนนี้ที่ไปรับลูกพี่ลูกน้องเนี่ยก็เติบโตมาด้วยกันเพราะว่าปู่เนี่ยต่อบ้านข้างๆเนี่ยให้อาคนนี้อยู่กับครอบครัวเราก็เติบโตมาด้วยกันกินข้าวด้วยกันก็เหมือนพี่น้องแท้ๆกันเลยนะคะที่บ้านของแหม่มเนี่ย จะไม่มีคำว่าลูกพี่ลูกน้อง จะมีแต่ว่าพี่น้องก็ตามคลิปที่เห็นนะคะคือเติบเติบโตมาด้วยกันช่วยเหลือกันมีปัญหากันทะเลาะกันรักกันด่ากันดีกันคือมีหมดในในทุกอารมณ์เลยนะคะ แล้วแหม่มก็จะแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆดูตาม ชีวิตจริงที่แหม่มมาที่นี่เลยนะคะก็คือมาลงที่ภูเก็ตมาพักที่ป่าตองออกจากป่าตองขับรถไปกับน้องชายนะคะผ่านจังหวัดกระบี่ก็เลยแวะอ่าวนางนะคะให้ลุงได้พักให้น้องชายได้พักด้วยนะคะก็ชวนน้องไปพักที่โรงแรมเซ็นทราราก็ สองหรือสามคืนจำไม่ได้แล้วประมาณนั้นทีนี้กลับจากอ่าวนางก็ขับไปบ้านเนี่ยไม่ไกลแล้วแป๊บเดียวแล้วก็ไปแวะที่บ้านสวนก็คือบ้านหลังแรกที่ลุงสร้างไว้ให้นะคะที่แหม่มไปอยู่กับแม่และกับน้องเจมเมื่อตอนสมัยก่อนโน้นนะคะตอนนี้ก็ ร้างมาหลายปีเลย ร้างมา หญ้าปกคลุมบ้านจนมองไม่เห็นที่ดินเลยไม่เห็นบ้านเลยนะคะก็ไปบูรณะใหม่ก็ทีละนิดทีละหน่อยต้องใช้เงินเยอะนะคะแล้วอาที่ทำกิจการรถตู้อยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยปิดกิจการนะคะแล้วก็ปิดบ้าน ก็ไปอยู่ที่ตรังตอนนี้ก็ประกาศขายบ้านขายขายรถตู้นี่ขายหมดแล้วนะคะ หกเจ็ด คันขายหมดเลยเหลือแต่บ้านนะคะบ้านก็ยังขายไม่ออกขายไม่ได้นะคะก็ไปอยู่ที่ตรังก่อนคือบอกอาว่าปิดตัวไปเถอะ คือเราก็แก่แล้วนะอาก็อายุหกสิบห้าแล้วสามีก็แก่แล้วลูกเต้าก็ไม่มีแต่อาเนี่ยเลี้ยงน้องชายแหม่มคนเล็กเป็นบุตรบุญธรรมคือน้องกุ้งนะคะที่ขับรถให้แหม่มนั่งที่บ้านเนาะ ก็เลี้ยงน้องกุ้งแล้วที่ภูเก็ตเนี่ยก็เป็นของน้องกุ้งหมดเลย แต่ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ด้วยสถานการณ์แบบนี้ไม่มีแขกไม่มีงานก็กลับไปอยู่ที่ตรังกันหมดเลย ที่นี่ก็ปิดเอาไว้นะคะก็บ้านอีกหลังหนึ่งรู้สึกว่าหลังคาจะพังลงมาแล้วนะคะส่วนอีกหลังหนึ่งก็ยังปิดอยู่ยังโอเคอยู่ก็ไม่ค่อยได้มาดูบ่อยๆแต่ก็ไปไปมาๆนี่เรื่องของอาไปดูที่บ้านสวนจากนั้นก็ขับรถเข้าบ้านคือบ้านหลังใหญ่ไม่ใช่หลังใหญ่ บ้านหลังใหม่ที่อำเภอห้วยยอดอ่ะโอเคลุงยังอยู่บ้านหลังใหม่ที่อำเภอห้วยยอดนะคะหลังใหม่นี้ก็สร้างในเนื้อที่ ของอา นะคะ ก็มีอาหลายคนนะแหม่มไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีอามีหลายคนแล้วทุกคนน่ารักช่วยเหลือเหมือนกันหมดเลยนะคะ อา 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 ที่แหม่มบอก อา อา เนี่ย อาของแหม่มมีหลายคนนะคะ คือคนที่อยู่เปิดร้านของชำเนี่ยก็คืออาชมนะคะ ก็เหมือนกับพ่อคนหนึ่งเลยนะคะ คือไปก็อยากจะกลับไปตรงนั้น อยากจะกลับไปหาเมื่อก่อนปู่อยู่ตรงนั้น เราก็ชอบไปตรงนั้น เพราะว่าปู่อยู่ไม่มีปู่ไม่มีย่าแล้วอาชมก็ยังอยู่ตรงนั้น ก็ไปหาอาชม ส่วนอาประทุมเนี่ยนะคะ ก็มาอยู่ที่ภูเก็ตกิจการแล้วกลับไปอยู่บ้านสวนอาคนที่อยู่ภูเก็ตอีกคนหนึ่งที่เคยไปรับแหม่มจากจังหวัดตรังเมื่อตอนแหม่มอายุ สิบสี่ สิบห้า มาทำงานที่ภูเก็ตนะคะ คนนี้ก็มีบุญคุณกับแหม่มมากๆเหมือนกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ภูเก็ตค่ะ เขาก็ยังทำกิจการของเขาอยู่นะ กับลูกๆและสามีของเขานะคะ ก็คืออมนนะคะ ที่มารับแหม่มจากจังหวัดตรังมาอยู่ที่นี่ ก็ยังไม่ได้เจอกันกับอมน แต่วันนี้เขียนหากันอยู่นะว่าถ้ามีเวลาก็จะได้นัดเจอกันก่อนบินกลับเยอรมัน อีกคนหนึ่งที่ แบ่งที่ให้แหม่มได้สร้างบ้านหลังนี้ให้แม่อยู่เนี่ยก็คืออาชีพนะคะนี่ทุกคนยังไม่เคยเห็นอาชีพ เพราะว่าอยู่ในเมืองแหม่มไม่ได้ไปหาเลย รู้สึกผิดมากๆเลยไม่ได้ไปหา เวลา มันจะน้อยก็ไม่น้อยนะ แต่มันมันแยกตัว ออกจากลุงไม่ได้อะนะคะ คนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แหม่มอยากจะเอาเก็บไว้ใน YouTube ด้วยนะ เพราะว่าในมือถือของแหม่มเนี่ยพื้นที่น้อยเก็บยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเบื่อแล้วรำคาญแล้วก็ข้ามไปได้นะคะ ที่ดราม่าที่พัทยาไม่ได้เกี่ยวกับการหลงลืมนะคะ เกี่ยวกับที่พักที่ไม่ตรงปกที่เราจองไปนะคะ ไปถึงเนี่ยเหมือนเหมือนโรงแรมร้าง เหมือนบ้านผีสิงนะคะ กลิ่นเหม็นอับ แล้วก็ไม่มี ไม่มีสัญญาณใดๆว่าโรงแรมนี้มีคนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ไปถึงแล้วเราก็ไปถึงประมาณสามทุ่มนะมืดด้วย ก็จะได้เป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์กับทุกๆคนด้วยที่จองห้องพักผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่า <laughs> ภาพในอินเทอร์เน็ตกับของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ เราก็จะมีความโชคดีบ้างโชคร้ายบ้างนะ แต่ความโชค ดี ก็มีเยอะกว่าโชคร้ายนะทุกคน โอเค คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรอีก อ่ะ เรื่องดราม่ายกไปนะคะ ตอนนี้นะคะ แหม่มก็ไปอยู่ที่พัทยาห้าคืนนะคะห้าคืนก็ครบแล้ว ก็พาแกไปดูตรงนั้นตรงนี้ที่เก่าๆที่เคยไปที่เคยรู้ที่เคยเห็น แล้วที่หนึ่งที่แกชอบมากๆก็คือร้านเบเกอรี่ตรงหน้าโรงแรม เราพักที่โรงแรมวูดแลนด์นะคะ วูดแลนด์จะมีสองฝั่ง ฝั่งด้านหน้าเป็นรีสอร์ท ฝั่งข้างหลังเป็นสวีท เราพักด้านหลังเป็นสวีทนะคะ แล้วแกก็ชอบทานครัวซองของที่นี่มากเลย อัลมอนด์ครัวซองนี่เป็นของโปรดปรานแกเลย ก็ไปทานทุกวันจนอิ่มหนำสำราญไม่เว้นแม้แต่วันเดียวเลยนะ น้ำหนักขึ้นก็ไม่เป็นไรของแกชอบให้แกทานไปนะก็อยู่ที่นั่นก็มีความสุขดีแต่ก็มีบ้างที่ดื้อแต่ก็ก็ไม่หนักถึงขนาดทำให้เราเครียดนะคะ แล้วก็มีเวลาให้แหม่มวันหนึ่ง คือครั้งเดียวนะไม่ใช่ทุกวันนะครั้งหนึ่ง วันนั้นอะว่าจะพูดยังไงดี คือแหม่มขอเวลาแกวันนั้นว่าขอเวลาสามชั่วโมงนะสามชั่วโมงแล้วก็เขียนตัวโตๆตั้งไว้ให้แกเลยว่าฉันออกไปเวลานี้จะกลับมาเวลานี้สามชั่วโมงอยากไปทำเล็บทำไมถึงอยากไปทำเล็บเล็บที่ทำมาจากป่าตองอ่ะมันฉีกมันหักมันเหลืองมันอะไรเยอะแยะแล้วแล้วก็ไม่อยากนั่งทำที่ห้องอยากเบรกอยาก ตัดขาดจากแกสักแป๊บหนึ่งนะคะก็ชวนน้องวันไปด้วยนะน้องวันก็บอกว่าพี่เนี่ยเดี๋ยวเรานั่งสองแถวไปนะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้แล้วเดี๋ยวพี่ไปทำเล็บที่ซอยบัวขาวตรงนั้นนะมีร้านทำเล็บเยอะเลยแล้วก็อาจจะมีตลาดนัดด้วย ด้วยอ่ะเราจะไปกันยังไงเรามีเวลาแค่ไหนนับเวลาซึ่งมันเครียดนะคะนับเวลาที่เราจะออกไปเนี่ยมันต้องเป๊ะๆอ่ะไม่งั้นแกจะบอกอะไรถ้าไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบ่ายสองแล้วเพราะว่าแกมีนาฬิกาแล้วนาฬิกาเนี่ยแหม่มซื้อให้แกเรือนใหญ่ที่แกสามารถมองเห็นได้ตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้นะแล้วก็จดเอาไว้แกก็จะมาดูที่แหม่มจดว่าอ๋อสองโมงละสามโมงละยังไม่มาเกิดอะไรขึ้นแกก็เป็นห่วงแหม่มแหม่มก็เป็นห่วงแกแต่สรุปแล้วแหม่มก็ได้ไปทำเล็บที่พัทยานะคะเดินค่ะเดินเดินเดินกับน้องสาวเดินไปคุยไปถ่ายคลิปไปรู้สึก สมองโล่งมากรู้สึกดีรู้สึกวันแรกที่ได้พักผ่อนจริงๆแล้วก็ เดินไปจนถึงพัทยากลางแล้วก็ไปตัดแว่นนะคะตามความตั้งใจที่มาที่นี่ก็คือนวดนะคะอยากนวดทุกวันแต่ยังจนวันนี้ใกล้จะกลับแล้วก็ยังไม่ได้นวดนะคะ เอ่ออยาก ทำแว่นนะคะตัดแว่นสายตาก็ได้ทำ ในวันนั้นที่จะไปทำเล็บก็ได้ทำแล้วก็อยากทำอะไรอีก <laughs> อยากสักคิ้วอันนี้เพื่อนๆพี่ๆแนะนำว่าไม่ต้องสักถึงแม้ว่าอยากจะสักก็คงไม่ได้สักเพราะว่า ความ ความจริงกับความฝันมันไม่เหมือนกันก่อนมานี่ฝันเยอะแยะมากมายเลยจะทำโน่นนี่นั่นจะไปนั่นโน่นนี่นั่นจะเจอคนโน้นคนนี้เป็นไปไม่ได้ความจริงมันมันไม่ใช่ บินจากกรุงเทพมาภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราจะขึ้นเครื่องจากภูเก็ตไปเยอรมัน แต่ เครื่องจากภูเก็ตที่เรา book เนี่ยจริงๆบินตรงเหมือนตอนที่เรามานะคะก็คือไม่จอดไหนเลยบินจากที่นี่ไปเยอรมันเลยลงแฟรงก์เฟิร์ตแต่เครื่องที่บินกลับเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะบอกว่าขึ้นจากที่นี่เราต้องไปลงที่สุวรรณภูมิแล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่นั่น ไปเยอรมันนะคะแต่ก็โอเค น้องคนที่เราซื้อตั๋วด้วยเนี่ยเขาจัดการให้เรียบร้อยละก็เช็คอินจากตรงนี้ยาวไปเลยแล้วก็ไปรอเปลี่ยนเครื่องที่โน่นนะคะวันนี้แหม่มอยู่ที่ไหนคะก็กลับมาจากพัทยาบินจากกรุงเทพมาลงภูเก็ตแล้วก็เลือกโรงแรมที่ไม่ไกลสนามบินภูเก็ตมากเพราะว่าเครื่องของเราออกตอนหนึ่งทุ่มนะคะถ้าเกิดว่าเลือกไกลมากเนี่ยเสียเวลาในการเดินทางอีกแล้วก็เลยเลือกที่มันไม่ไกล ทีนี้แหม่มไม่มีประสบการณ์ที่มาพักแถวๆนี้นะคะก็อ่านดู ดูคนโน้นคนนี้รีวิวแล้วมีน้องคนหนึ่งมาจากเยอรมันเขาก็เออมาพักแถวนี้หาดในทอนซึ่งโรงแรมห้าดาวโรงแรมใหญ่อยู่บนเขาสวยงามมากๆเลยแหม่มก็เลือกดู อยากพาลุงไปพักที่นั่นเหมือนกัน แต่ดูแล้วมันไกลหาด เดินลงมาลำบากแล้วลุงก็ไม่อยากอยู่บนเขาละก็เลยมาได้โรงแรมนี้นะคะซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยตอนแรกก็เสี่ยงเหมือนกันนะเราไม่ได้ว่าเราจะเอ่ออยู่หรูอยู่แพงตลอดหรือว่าเสมอไปนะหรือจะแบบติดความห้าดาวไม่ใช่แต่เราเลือกที่แบบ เราชอบแล้วก็สะดวกนะคะก็ดูดูดูอ่ะโรงแรมนี้ดูแล้วสะดวกบรรยากาศดีมีสระว่ายน้ำและสไตล์ที่เราชอบก็คือสไตล์รีสอร์ทนะคะที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือ หาดในทอน โรงแรมในทอนบุรีรีสอร์ทนะคะก็คือโรงแรมก็เป็นสไตล์รีสอร์ทก็จะเก่านะคะเก่าหน่อยนึงแต่เขาก็ยังรักษาความสะอาดไว้ได้ดีนะคะสวนก็สวยสระว่ายน้ำก็สวยอาหารก็โอเคก็คือโอเคทุกอย่างนะคะในช่วงโควิดนี้เราอย่าไปคาดหวังมากได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วแต่ถ้าเปรียบเทียบกับทุกๆโรงแรมที่เราไปอยู่มาที่อ่าวนางที่ป่าตองที่ พัทยานะคะก็ ที่นี่น่าจะ ดาวน้อยที่สุดนะคะที่นี่น่าจะดาวน้อยที่สุดแล้วก็ความความสวยงามความหรูหราที่นี่ก็จะน้อยที่สุดแต่โดยรวมแล้วก็ดีค่ะดีกว่าโรงแรมผีสิงที่เราไปเจอในคืนแรกที่พัทยาค่ะทุกคนคลิปนี้แหม่มก็มาบอกมาเล่าคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้เกิดดราม่าอีกแล้วค่ะลุง ยังอยู่ที่สระว่ายน้ำวันนี้เกิดดราม่าอีกแล้วนะคะดราม่านี้แหม่มได้โพสต์เอาไว้ที่หน้า Facebook เพจแหม่มกะปิเยอรมันเพื่อนๆพี่ๆไปฟังนะคะแต่ดราม่าเต็มๆคลิปเต็มๆของการอยู่ที่นี่ไม่มีดราม่าคลิปเต็มๆของการอยู่ที่นี่ที่หาดในทอนจังหวัดภูเก็ตนะคะแหม่มก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนจะให้ทุกคนดูตั้งแต่มาจากเยอรมันแล้วก็อยู่แต่ละวันที่นี่หน้าปกคลิปทุกคลิปแหม่มจะลงเอาไว้ว่า อี พี ไหนนะคะ Thailand อี พี หนึ่ง อี พี สอง สาม สี่ ห้านะคะก็คาดว่าน่าจะมีสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะก็อยากจะให้ดูว่านี่แหละ ชีวิตของเมียฝรั่งที่มาจากเมืองนอก คนนี้นะ แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปแต่สำหรับแหม่มนะแบบนี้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  แล้วก็จบทริปแบบนี้กลับถึงบ้านก็แบบนี้นะคะแล้วถึงเยอรมันแล้วแหม่มจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะคะว่าทริปนี้เป็นยังไงบ้างดียังไงไม่ดียังไงได้เรียนรู้อะไรบ้างได้ประสบการณ์อะไรบ้างอะไรควรแก้ไขอะไรที่ดีอยู่แล้วอะไรที่จะไม่ทำอีกอะไรที่จะทำต่อไป มากมายเลยจริงๆค่ะทุกคนแหม่มเรียนรู้จากการผิดพลาดค่ะ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทุกๆวันเนี่ยทำให้แหม่มได้เรียนรู้แล้วก็คิด แล้วก็บอกตัวเองว่า ครั้งหน้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วอย่างเช่น บินตอนเย็นถึงที่หมายตอนค่ำตอนดึก จะไม่ทำอีกแล้วถ้าเป็นไปได้เพราะว่าตื่นขึ้นมาลุงหลงลืมหนักมากๆเลยว่านี่อยู่ที่ไหนเรามาจากที่ไหนเนี่ยทำไมเรามาอยู่ที่นี่มันมันที่ไหนเนี่ยนี่บ้านของใครคือหลงเยอะมากเลย แหม่มก็เลยคิดว่าครั้งหน้าจะบินเช้าบินเที่ยงให้ถึงที่หมายกลางวันแกจะได้แบบยังเห็นอะไรอยู่ซึ่งแหม่มก็ทำทริปนี้ที่กลับจากพัทยาแล้วก็ดีจริงๆตื่นมาวันนี้ไม่หลงนะคะก็รู้ตัวว่าอยู่ที่ไหนแต่ตอนที่ขึ้นเครื่องที่กรุงเทพนะแกก็บอกว่า นี่เราจะไปไหนกัน เรากำลังจะไปที่ไหน แหม่มก็บอกว่าเรากำลังจะบินไปภูเก็ตอ๋อโอเค ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะคะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้แหม่มก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแหม่มรู้สึกกังวล <laughs> เมื่อกี้แกวิ่งลงไปชายหาดแหม่มก็จ้างนะคะจ้างพนักงานโรงแรมจ้างพี่ยามจ้าง lifeguard ที่เอ่อ เขาเรียกอะไรที่ชายหาดด้วยนะคะเออฝากดูหน่อยนะก็ให้ไปร้อยหนึ่ง
ต้องแอบแอบไม่ให้แกเห็น
หนึ่งฝากคนนี้ด้วยนะก็ให้ไปร้อยหนึ่งนะคะแหม่มไม่ได้เอาเงินฟาดหัวใครแต่แหม่มให้ทิปพวกพี่ๆเขาที่เขาเป็นหูเป็นตาให้แหม่มแล้วแหม่มจะได้แบบเออเหมือนมีคนช่วยนะคะทุกคนก็บอกแล้วว่าทริปนี้ใช้เงินเบิกทางทุกๆอย่างเลยนะคะขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆจากใจแหม่มเลยนะคะที่มาติดตามชีวิต แหม่มกะปินะคะแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆให้แหม่มมีกำลังใจแล้วก็กดติดตามให้แหม่มแหม่มเห็นทุกวันนะคะทุกคอมเมนต์แล้วก็การกดติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันขอบคุณมากๆนะคะ เงินที่ได้จาก YouTube ก็ยังเอามาแบ่งปันคนอื่นเรื่อยๆไปนะคะทุกคนวันก่อนนะคะแหม่มเดินไปเล่นที่ชายหาดที่พัทยาแล้วเขาขายลอตเตอรี่นะแหม่มไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เพราะแหม่มไม่ชอบเล่นลอตเตอรี่นะแหม่มชอบทำงานหาเงินด้วยแรงด้วยพลังของตัวเองนะไม่รู้สิเพราะว่าเวลาซื้อลอตเตอรี่อะไรมันไม่เคยถูกอ่ะเขาคิดว่าตัวเองไม่มีดวงทางทางนี้เนาะแต่แหม่มซื้อสามใบวันนั้นก็ช่วยพี่คนขายลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็ออกมาให้คนที่เรา ถูกชะตาแล้วก็อยากให้นะคะแหม่มก็ให้น้องวันไปหนึ่งใบหนึ่งก็ไม่ได้รู้ว่าเบอร์อะไรนะคะดึงมาแล้วก็ให้เขาไปซื้อมาใบละร้อย ทีนี้พี่แท็กซี่คนที่เขามาส่งเราที่สุวรรณภูมิเขาไปรับเราด้วยนะที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็นัดเขาให้ไปรับที่พัทยากลับมาสุวรรณภูมิด้วยน่ารักมากๆบริการดีมากๆเลยนะคะไปถึงปุ๊บให้น้ำเย็นเราคนละขวดแล้วก็ไม่พูดมากนะคะขับรถดีแหม่มจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจแท็กซี่นะคะ คือเขาก็บอกว่าเขาขับมาเป็นสิบปีแล้วล่ะแต่ช่วงสองปีหลังเขาไม่มีแขกเลยนะคะฟังแล้วแหม่มก็สงสารเขาเขาก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลแต่เขาไม่ได้มาเหมือนเอ่อยาย ยาย คนที่ จะขอยืมเงินแหม่มที่ชายหาดอะนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบคนนั้นนี่ก็เล่าสู่กันฟังทีนี้แหม่มฟังแล้วแหม่มก็รู้สึกสงสารเขาแล้วก็อยากช่วยอยากแบ่งปันเขานะคะแหม่มก็เลยดึงลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยนะคะมีอยู่สองใบเพราะว่าซื้อมาสามให้น้องวันไป ใบหนึ่งเนาะแหม่มก็บอกว่าพี่เลือกอะไรใบหนึ่งนะเอ่อแล้วก็ขอให้พี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะหรือไม่ก็รางวัลอะไรก็ได้นะขอให้ถูกแล้วไม่รู้สึกเสียดายเลยนะคะถ้าเกิดเขาถูกรางวัลที่หนึ่งว่าเอ้ยทำไมแกไม่เก็บไว้เฮไว้เองดูสิเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมแกไม่ได้แหม่มถือว่าแหม่มถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ชีวิตของแหม่มไม่ลำบากแล้วแล้วแหม่มก็อยากจะแบ่งปันทุกคนที่ ที่เขา ที่เขาต้องการ เรียกว่ายังไงดีอะแหม่มก็อยากจะแบ่งปันให้กับคนที่เขาต้องการนะคะก็พอแหม่มให้เขาพี่เขาดีใจมากๆเลยนะคะแล้วเขาคิดค่าแท็กซี่ แค่พันห้าเองนะคะคือสำหรับคนอื่นพันห้าอาจจะแพงแต่ แหม่มคิดว่าไม่แพงเลยในยุคนี้นะคะ ยุคที่ข้าวยากหมากแพง น้ำมันก็แพงอะไรก็แพง แล้วพี่เขาคิดพันห้าเหมือนสมัยก่อนเลยนะคะ แหม่มก็ให้เพิ่มไปอีกห้าร้อยเป็นสองพัน เขาตกใจมากเลยนะ เขาบอกโอ้ยพี่ คือถ้าถ้าไม่เยอะ แต่แบบ แหม่มก็ถือว่าเอาเงินที่แหม่มได้มาจาก YouTube นะคะ แบ่งปันพวกเขาไป ส่วนการกินอยู่ที่นี่ที่พักที่โรงแรมอะไรนี่ เงินของลุงด้วยของแหม่มด้วยเราแชร์กันคนละครึ่งนะคะ ทุกคนไม่ได้ของลุงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ห้าสิบห้าสิบ นะ ค่าโรงแรมเนี่ยแหม่มก็ออกครึ่งหนึ่งนะคะ ตั๋วเครื่องบินครึ่งหนึ่งก็จะแฟร์ๆกันกับแกนะคะ ทุกคน ก็มีอะไรอีก ก็คือเรื่องเล่า <laughs> จากแหม่มกะปิหรือจันสุดานะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามดูคลิปของแหม่มนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ สวัสดีจากหาดในทอนจังหวัดภูเก็ตนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าหาดในทอนเป็นยังไงอยู่ที่ไหนมีอะไรก็ลองไป search หากันได้นะคะ หาดในทอนที่ภูเก็ตค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ